น้องๆนะครับเมื่อทำการทดลองที่มีไฟแล้วก็มีแอลกอฮอล์อย่างในการทดลองนี้นะครับควรอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวพี่ตามอธิบายหลักการให้ฟังเลยดีกว่านะครับพอเริ่มจากพอเราเอาขวดนะครับไปครอบตัวของเทียนนะครับและข้างในก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยเมื่อแอลกอฮอล์เจอกับไฟนะครับมันก็จะเกิดการ วุบการลุกขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นด้วยนะครับคราวนี้พอเกิดความร้อนขึ้นในขวดนะครับทำให้ตัวของแรงดันหรือว่าปริมาตรอากาศภายในขวดเนี่ยนะครับมันก็มีมากขึ้นนั่นเองเนาะพอเราครอบไปปุ๊บนะครับมันจะมีการผลักตัวของอากาศออกมาเล็กน้อยน้องๆจะสามารถเห็นได้แป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีไอน้ำขึ้นมาในขวดด้วยนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับพอเทียนดับลงปุ๊บอุณหภูมิในขวดมันจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ความดันมันก็ลดลงเหมือนกันนะครับคราวนี้ความดันจากภายนอกนะครับที่มีมากกว่าก็พยายามจะดันอากาศกลับเข้าไปในขวดเหมือนเดิมเนาะแต่เนื่องจากว่ามันมีของเหลวสีม่วงๆเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเขาเลยพาของเหลวเนี่ยกลับเข้าไปในขวดด้วยนั่นเองนะก็เลยจะเป็นในลักษณะการทดลองที่น้องๆเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ สำหรับน้องๆท่านใดนะครับที่ต้องการทำการทดลองนะหรือว่าอยากทำการทดลองที่มีความสนุกตื่นเต้นแบบนี้นะครับก็สามารถมาเจอกับพี่ตามได้ที่ห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ของอพวชนั่นเองเนาะนะครับก็มีการทดลองที่น่าสนใจรอน้องๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ